ไปค่ะเมื่อบ้านบาทนี่
มอนโค้งมาเลยนะ
เลาะเบิ่งแล้วน้ำขึ้นน้ำขึ้น
หมอ
มันบ่แดดมันแดดมันก็มันบ่แดดนี่แหละ
มันแดดจะขีดได้อยู่
มันแดดมันก็สิได้
แต่ว่าเบิ่งซ่องคือสิขึ้นไหวไหมโอ้โอ้หมื่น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 
มือ
บ่มันขึ้น
เลยปิดเลย
ตกบ่แห้งเลย
บ่ทั้งเทิงมัน
มันสิ ไหลลงมาจากเทิงๆพู้นแหล้วบาทนี่
เออแล้วมาทั้งเทิงแล้วบ่ทั้งเทิงมันบกขึ้นไปมันขึ้น
เออ
ขึ้นด้วยหน้าอีแดงก็ขึ้นเลย
น้ำมันไหลเข่าไหลเข่าเว้ยเนี่ย
ไหลลัดขึ้น
อืมไหลลัดกันมากสิละ มือนั่นก็จังสิละมือมันขึ้นไว้ไว้มันก็ไหลจังสิละแม่ วืดวืดวืดขึ้นจังสิละ สมองเดียวเว้ย เพิ่นพายเรือไปละบ่ มันมีพวงหนึ่งอยู่ทางนี้มักพี่พวน
แต่แล้วที่เข้า
อันนี้เรือผู้ใดปะ อยากเล่นน้ำ โทรศัพท์เปียกปะนั่นโทรศัพท์มาให้แม่
อยากเด้อมาใส่ห้องน้ำเขาเด้อ
มาโทรศัพท์มาให้แม่
หมื่น
ทำทามือลมอยากเล่นน้ำ
บ่แม่นมันหมื่นอีหลี
เปียกได้นี่โทรศัพท์
มันหมื่นเห็นบ่นี่มันเป็นห้องพอแลนมาแล้วมันก็หมื่น
แต่ว่าระวังมันมืนตกห้องแมคโครตายแล้วได้บ่ลงไปเอาไผเด้ นั่นนั่นมันโอ้อันนี้มากล้วยน้อยบ่นี่เหลืองๆเนี่ย เนี่ยมากล้วยน้อย
มาเล่นกันเลยนะ
อะไรอีหยังสันสมๆเหลืองๆทางผี
นั่นมาที่ใช้ไปแทนต้นมัน
อืม
มันค่อยน้อยมันจะน้อยเป็นพ่วง
อะไร
สะสมแก่ใจ เธอหรือยัง
บ่โทรศัพท์อยู่นำแอน อะไร
อะไรอะไร
นั่ง
อยากเล่นน้ำ
นั่ง หน้ามึง
อยากเล่นน้ำผู้ใดเปียกเมื่อกับยายจอยเด้อบ่ให้ขี่ซ้อนท้ายเด้ ขี่เมื่อกับแม่ยายเลย โฟโต้แบบมาพี่พวนไว้นี่ให้แม่แน่นี่นี่มันมีหน่วยเดียวนี่
ฮะ
มาพี่พวน
ไหน
นี่หน่วยเดียวนี่ เหลืองเหลืองเนี่ย เนี่ยเห็นบ้านนั่นเหลืองเหลืองสมๆนะ จับงามันมันบ่เลิกปานนั้น เออ นี่ ย่างลงไปอีกย่างได้เยอะ มันมีหน่วยเดียวเออหันละ มาค่ะ หน่วยเดียวก็เอาเฮา เอามารวมกันก็ได้เยอะเองแหละ